สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหม Hey guys, welcome to my channel. How you doing? Today I'm going to make a hole for the cup. I'm going with the seed. วันนี้เราก็จะมาทำรูเจาะนะ ข้างล่างเห็นไหมคะ เออ แรกสามีจะเอาค้อนมาทุบมันก็แตกมาสิ เลยพยายามเก็บแก้วนะคะ แล้วก็เอามาเจาะรูเพื่อที่จะปลูกผักนะ แล้วก็จะกล้าผักชี มันจะมีต้นเล็กๆที่เบียดกันอยู่นะคะ ที่เห็นอัปเดตเนาะ ผักในแปลงของรถมันจะเป็นเบียดกันอยู่ใช่ไหม แล้วก็จะเอามันมาลงใส่ในแก้วเนาะ เพื่อที่จะเอาไปฝากเพื่อนที่เวกัสนะคะ อ่า รถก็ไปซื้อกระถางมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่พอเนาะ ตอนนี้ผักชีโรสสามารถที่จะกินได้แล้วนะ ต้นกำลังสมบูรณ์เลยนะ เรามาดูกันว่ารถทำรูยังไง ทีแรกจะเจาะด้วยตัวนี้ไง แล้วค้อนทุบมันก็แตกเนาะ แก้วเนี้ยรถไปซื้อมาจาก Dunkin' Donuts ชารี แล้วก็ไปซื้อน้ำนั่นแหละ แล้วก็เก็บไว้นะ อ่า แล้วก็มาทำการเจาะรูกันเลยนะ อันนี้เป็นเข็มฉีดไก่งวงนะคะ สามีให้เอามาใช้ สามีบอกว่า เฮ้ย มัน มัน มันใช้ได้ผล แล้วก็จุดนะคะ จุดเทียนเนี่ยแหละค่ะ แก้วเทียนเนาะ เทียนนี้จะซื้อมาใช้สำหรับ อ่า วันคริสต์มาสนะคะ ก็จุดแค่อาทิตย์ละครั้งเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลนครั้งหนึ่งก็ใช้ได้สามรูเลยค่ะ นะ พอดีรถไปดูกระถางแล้วนะคะ ที่โลค่อนข้างที่จะแพงนะ เนี่ยค่ะ น่ะ เห็นไหม ก็ได้แล้วนะคะ รูนะ เพราะว่าผักชีรากมันยาวนะคะ เอาไปฝากเพื่อนที่เวกัส ก็สงสัยจะออกดอกแล้วมั้งผักชี <laughs> รถก็พยายามไปดูเมล็ดผักชีลาวนะคะ เมื่อเช้านี้เห็นอยู่ที่ตลาดอเบลสัน ไปซื้อไก่ไปที่วัดนะ วันวิสาขบูชา แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เห็นแต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามันรอคิวนานไง เรามัวแต่ไปเลือกแล้วทีเนี้ยมันรอคิวนานเดี๋ยวไม่ทันพระฉันเพลก็เลยต้องรีบ ข้างบ้านเขาคงจะคิดแล้วแหละว่าอีนี่มันคุยอยู่คนเดียว อ่ะเขานั่งอยู่เนี่ย ไม่กล้านินทาดังนะคะ กลัวรถสวน เพราะว่าวันนั้นนินทารถ รถเลยสวนกลับ คิดว่า รถพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ เขาก็เลยนั่งนินทากันใหญ่เลย ผัวกับเมีย เราก็เลยพูดกับลูก ก็เหน็บเขาล่ะค่ะ นะ มันสามปีแล้วค่ะ ที่รถมาอยู่ที่เนี่ย เขามาอยู่ก่อนรถสองเดือนนะคะ รถมาอยู่ทีหลังเขา แต่สามีรถอยู่ที่เนี่ย แปดปีเก้าปีแล้วนะ แกบอกว่าเจ้าของคนเก่าอ่ะ ที่เขาขายบ้านไปอ่ะ เขาไม่ได้มีนิสัยแบบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน แล้วเขาไม่ไม่ไม่นินทา แกบอกเงี้ย เขาเห็นเขาก็เซฮายเลย เขาก็ทักเลยอย่างเงี้ย เขาก็คนผิวขาวเหมือนกัน คนเก่าน่ะ คนผิวขาวเหมือนกัน เนี่ย แก้ว แต่เขาก็ไม่มีนิสัยแบบนี้ แฟนเราก็ได้ยินแบบจังๆเนาะ ที่แรกแฟนเราก็คิดว่า อ่า รถเนี่ยสร้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ย สร้างเรื่องไม่อยากอยู่ที่นี่ อยากจะย้ายบ้านอย่างเงี้ย ที่แรกเขาคิดแบบนั้นไง พอเขาได้ยินกับหูเขาหนักๆเข้า มันก็เลยแบบ เขาจะย้ายเลย แล้วคนมันนินทาเนาะ มันก็นินทาเรื่อยๆ มันคิดว่าเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย มันก็ได้ใจมันก็นินทาแบบ สนุกอิ่มท้องมันเลยค่ะ มันเหมือนจะมีความสุขมั้งคะ ก็ยังคิดว่าโอ้ฝรั่งก็นินทาเป็นเนาะ สูรู้จักนินทาคนอื่นเนาะ ทั้งๆที่ไม่รู้จัก เขาไม่อยากคุยด้วย เขาอยากอยู่แบบเป็นส่วนตัว เนี่ยค่ะ ยังจะมาวุ่นวายกับเขาเนาะ เราก็เลยคุยกับลูกวันนั้น ว่าทำไม ทำไมเธอน่ะ พูดภาษาอังกฤษนั่นแหละว่า ทำไมเธอน่ะ ชอบพูดเรื่องชาวบ้านนัก ก็พูดใส่ชื่อลูกนะ ไม่ได้พูดใส่ใส่ชื่อเขา ไม่ได้ถามเขานะ ไม่ไปถามว่า เฮ้ย ยูพูดถึงฉันเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปเกาะรั้วตะปีนรั้วถามเขานะ แต่ว่า อ่า พูดกับลูกว่า ทำไมยูอะนินทาฉันบ่อยจัง ทำไมชอบพูดถึงฉันบ่อยจัง ยูมีปัญหาอะไร ทำไมยูไม่มาถามฉัน ทำไมยูชอบนินทา ยูรู้จักฉันเหรอ ก็ถามนะ ทำไมยูอะนินทาเก่งจัง เขาก็เลยเงียบทั้งผัวทั้งเมีย เงียบฟังนั่นแหละว่าอีนี่มันพูดอะไรของมัน เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไงที่พูดไป เขาก็เลยเงียบทั้งผัวทั้งเมีย พอเขาเห็น ออกมาเดินหลังบ้าน เขาจะปิดประตูเลยนะ ทั้งๆที่เขานั่งดูดยายังไม่ทันหมดมวนแล้วมั้ง ได้กลิ่นบุหรี่ เขารีบเดินเข้าบ้านเขาเลยนะ เขา เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่พูด ก็ดีเหมือนกันนะ มันได้รู้ตัวมัน ถ้าไม่งั้นมันไม่รู้ตัวมันไง ดัดแปลงเอานะคะ ถ้าใครมาอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่อเมริกา ขี้เกียจก็ไม่ได้กินนะคะ ที่ขี้เกียจทำอดกินเลยนะ เนี่ยแหละค่ะ จะเล่าให้ฟัง ฝรั่งข้างบ้านชอบนินทา มันก็นานเนาะ สามปีเราก็ไม่รู้ลดหดมาได้ยังไง นินทาว่าเป็นคนประเทศนี้มั่ง คนประเทศนั้นมั่ง เวลาเพื่อนเขามาแบบสังสรรค์อย่างเงี้ย เขาก็จะเล่าให้เพื่อนเขาฟัง เขาก็จะบอกเพื่อนเขา ทั้งๆที่เราก็นั่งอยู่นะ อยู่ในสวนของเราอะ นินทาแบบหน้าตาเฉย มันคิดว่าเราไม่รู้เรื่อง เห็นว่าเราเป็นเอเลี่ยนมั่งละ เห็นว่าเราแบบ หน้าตาไม่เหมือนคนประเทศเขามั่งละ สันดานเสีย ฝรั่งแบบเนี้ย ไม่ทำงานนะ ให้เมียทำงานอยู่คนเดียว อยู่แต่บ้าน อ้าว อันนี้ก้นหนามากนะ วินดี้เนี่ยก้นหนามากเลย วันนี้ก็มาพูดถึงฝรั่งนะ ฝรั่งมันนินทาละ มันนินทารถไปละ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงมันให้ฟังนะ มาแชร์ เล่าแชร์ให้ฟัง สำหรับคนไทยที่คิดว่าฝรั่งนินทาไม่เป็น มาฟังคลิปนี้นะ ฝรั่งแม่งโคตรนินทาเก่งเลยนะ สำหรับคนที่มันชอบนินทานะ แต่ฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ชอบนินทานะ เขาอยู่แบบ อยู่ใครอยู่มันอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนไทยที่คิดว่า เอ้ย ฝรั่งไม่มีหรอกนินทา มันมีนะคะ มันมี มันเป็นบางคน มันไม่ได้เป็นทุกคนนะฝรั่งอะ เออ แต่ฝรั่งส่วนมากแล้วอะ เขาจะไม่ค่อยชอบ เอ่อ พูดถึงใครนะ เขาจะอยู่ใครอยู่มัน เขาเห็นเขาก็ทักธรรมดา เขาไม่ได้มาแบบ noisy เรื่องของชาวบ้าน สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน ไม่ใช่นะคะ แต่ฝรั่งข้างบ้านรถเนี้ยเป็น เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว ถ้ามันโดนสวนกลับอ่ะ มันจะรู้ แล้วมันจะไม่ มันจะไม่พูด ไม่รู้ว่ามันไม่พูดหรือเปล่านะ มันพูด มันพูดนั่นแหละ แต่เราไม่ได้ยิน แต่อย่ามาพูดให้ได้ยิน ถ้าพูดให้ได้ยินไม่สวน ต่อไปนี้จะสวนค่ะ เนี่ย ได้แล้วนะคะ แก้วที่ไปซื้อน้ำมา อู้ ช่วงนี้เข้าซัมเมอร์แล้วนะคะ เข้าหน้าร้อนแล้ว แก้วที่ได้มาก็จะเป็นแก้ววินดี้นะคะ Dunkin' Donuts Cherry แล้วมาเจาะรูนะคะ นี่ นะ โอ้ ได้แล้วนะคะ ก็ดินก็ได้มาแล้วเนาะ เราก็จะเตรียมใส่ดินไว้ แล้วพอตกเย็นประมาณหกโมงนะ ก็จะเอามาก้า เอา เอาผักมาก้าใส่เนาะ เพราะว่าตอนหกโมงนี้อากาศเย็นๆ แล้วตอนกลางคืนรากมันจะได้แบบไชลงดินหาอาหารเนาะ เช้ามามันก็จะได้แบบแข็งแรงหน่อย ถ้าถ้าตอนเช้าอ่ะ แดดมันร้อนนะคะ ไม่แนะนำให้กล้า หรือเอาไปลงกระถางเนาะ ถ้าใครปลูกในแปลงอยู่แล้ว ไม่แนะนำ แต่ถ้าแบบเพาะเมล็ดอะ เพาะไปเลยนะคะ ตอนเช้า แต่ถ้าว่ากล้าเมล็ดน่ะ ให้กล้าตอนเย็นนะคะ ให้กล้า กล้าผักนะคะ ที่เราลงแปลงแล้วนะคะ ให้กล้าตอนเย็นนะคะ เพราะว่า รากของมันอะจะได้ ชัยจะได้อันนี้กับดินนะคะ จะได้ชัยกับดิน แล้วมันจะได้แบบมีความชุ่มชื้นดูดน้ำในตอนกลางคืนเนาะ แล้วพอเช้ามาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหี่ยวจะเฉาหน่อย แต่มันไม่เยอะเหมือนกับตอนที่เรากล้าในตอนเช้า ตอนเช้าอะ มันก็จะ เฉา มันก็จะเหี่ยว แล้วมันก็จะแห้งหรือตายไปเลย ถ้าแดดมันแรงนะ อ่ะ ที่เนี่ยแดดแรงมากนะ แดดแรงกว่าประเทศไทย เยอะนะคะ แล้วก็ จะ กล้าตอนเย็นนี้นะคะ ผักชีเนาะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ จะเอาไปฝากเพื่อน แล้วก็ ผักสลัดด้วย ถ้าเกิดว่ามันรอดหรือมันอะไรนะคะ ก็จะได้เอาไปฝากเนาะ ก็เตรียมซื้อกระถางมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ ปิดไปเลยนะคะ พอเราปิดฝาปุ๊บมันไม่มีอากาศอะไร มันก็จะดับไปนะคะ เทียน นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็ม ดี Sky ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ ไลค์ คอมเมนต์ และติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็ม ดี Sky นะคะทุกๆคน